ก็เอาไปเสีย
ผมยังถือว่าผมยังไม่ได้ดูคุณแค่แสดง การดูใบอนุญาตขับขี่ต้องจับ
เอาจะแล้วจะแล้วจะจับไหมล่ะคะเนี่ย
ต้องดูวันเวลานอ หมดอายุไหมแล้วผมจะเห็นไหม
ก็จับสิคะ
ต้องหยิบให้ผมก่อน
เอาก็นี่เด้เด้ให้ยุกเอาติล่ะ เอาเจ้าก็ได้เนาะ
ใช้รถที่ยังไม่เสียภาษีนะ
คอมผมหมดแล้ว
นะฟังผม ใช้รถที่ยังไม่เสียภาษีเพราะหนึ่งรถไม่มีป้าย พบร้อยเวรครับ
มีปัญหาอะไรเชิญพบร้อยเวรนะครับอ่ะจะได้คุยกัน
ก่อนรถไปก่อนไป
เอาโทรศัพท์มาเออโทรหาบอส
เป็นคนตัดสินนะครับพวกผมเป็นแค่
บ่อยเจอทุกวันครับทุกวัน ด่านนี้จับทุกวันเลยเนี่ย
ก็คุณก็ทำผิด
ก็ก็ก็จ่ายมีใบสั่งแล้วไปจ่ายค่าปรับแล้วสี่ร้อย
มันทำไง
สั่งก็เอามาดูนะครับ
จ่ายแล้วค่ะไปสี่ร้อยก็ไปไปจ่ายค่าปรับแล้ว
ผมดูได้นะครับผมสามารถตัดสินได้
ค่ะก็ไปจ่ายแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้จ่าย
ตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ซึ่งเขากำหนดให้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไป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 ติดตรงนี้
ที่จริงขับรถได้มันไม่มีป้ายบริษัทก็ไม่ไปติดต่อบริษัทแล้วนี่อยู่อยู่มุกดาหารนี่ แล้วจะให้ผมทำไงเขามาให้มามิตซูมุกดาหารนี่
ครับคุณลองคุยไปกับร้อยเวรก่อนนะครับ
แล้วผมเจอทุกวันทุกวันด่านมันว่าผมขับวันหนึ่งกี่เที่ยวกี่เที่ยว
เออนั่นแหละใจเย็นครับใจเย็นครับไปคุยกับร้อยเวรดีกว่านะครับเพราะว่าผมแค่เป็นคน
คือผมเสียทุกวันเนี่ยผมทำไงนี่
เอาไปคุยกับร้อยเวรเชิญครับ คุณยังไงก็มีปัญหาอะไรข้องใจอะไรยังไงก็ไปคุยกับร้อยเวรนะครับพนักงานสอบสวนก็อยู่
อืม ถ้าเกิดมีอารมณ์มีปัญหาแล้วนี่
ใจเย็นครับใจ
พี่มังกรเอาไอ้นี่ดิ
ทุกวันทุกวัน
ไอ้ประธาน เอาโทรหาประธานดิ
พบร้อยเวรนะครับตอนนี้
ใช่ไหม หาเลย โทรเลย
ลงไปลงไป
โทรยังเนี่ย ยังบ้านโทรอยู่ลงมา
ทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ อ่า เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็ขอดูใบขับขี่ก่อนว่ามีใบขับขี่ขับรถโดยได้รับอนุญาตไหม
ครับผม ครับ
สองที่เรียกตรวจเพราะว่ารถ
ก็เอาไปเสีย
ผมยังถือว่าผมยังไม่ได้ดูคุณแค่แสดง การดูใบอนุญาตขับขี่ต้องจับ
เอาจะแล้วจะแล้วจะจับไหมล่ะคะเนี่ย
ต้องดูวันเวลานอ หมดอายุไหมแล้วผมจะเห็นไหม
ก็จับสิคะ
ต้องหยิบให้ผมก่อน
เอาก็นี่เด้เด้ให้ยุกเอาติล่ะ เอาเจ้าก็ได้เนาะ
ใช้รถที่ยังไม่เสียภาษีนะ
คอมผมหมดแล้ว
นะฟังผม ใช้รถที่ยังไม่เสียภาษีเพราะหนึ่งรถไม่มีป้าย พบร้อยเวรครับ
มีปัญหาอะไรเชิญพบร้อยเวรนะครับอ่ะจะได้คุยกัน
ก่อนรถไปก่อนไป
เอาโทรศัพท์มาเออโทรหาบอส
ของแม่ ให้เป็นคนตัดสินนะครับพวกผมไม่เป็นแค่
บ่อยเจอทุกวันครับทุกวัน
ปฏิบัตินะครับ
ด่านนี้จับทุกวันเลยเนี่ย
ก็คุณก็ทำผิด
ก็ก็ก็จ่ายมี
ครับ
มันทำไง
ใบสั่งแล้วไปจ่ายค่าปรับแล้วสี่ร้อย
ไหนครับใบสั่งก็เอามาดูนะครับ
จ่ายแล้วค่ะไปสี่ร้อยก็ไปไปจ่ายค่าปรับแล้ว
ผมดูได้นะครับผมสามารถตัดสินได้
ค่ะก็ไปจ่ายแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้จ่าย
ลงได้ ตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ซึ่งเขากำหนดให้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับใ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 บติดวันนี้
ที่จริงขับรถได้มันไม่มีป้ายบริษัทก็ไม่ไปติดต่อบริษัทแล้วนี่อยู่อยู่มุกดาหารนี่ แล้วจะให้ผมทำไงเขามาให้มามิตซูมุกดาหารนี่
คุณ ครับคุณลองคุยไปกับร้อยเวรก่อนนะครับนะยัง
แล้วผมเจอทุกวันทุกวันด่านมันว่าผมขับ
เออนั่นแหละใจเย็นครับใจเย็นครับไปคุยกับร้อยเวรดีกว่านะครับเพราะว่าผมแค่เป็นคน
วันหนึ่งกี่เที่ยวกี่เที่ยว คือผมเสียทุกวันเนี่ยผมทำไงนี่
เอาไปคุยกับร้อยเวรเชิญครับ คุณยังไงก็มีปัญหาอะไรข้องใจอะไรยังไงก็ไปคุยกับร้อยเวรนะครับพนักงานสอบสวนก็อยู่
ผม ถ้าเกิดมีอารมณ์มีปัญหาแล้วนี่
ใจเย็นครับใจเย็น
พี่มังกรเอาไอ้นี่ดิ
ทุกอย่างทุกท่านนะครับ
ทุกวันทุกวัน
ไอ้ประธาน เอาโทรหาประธานดิ
ใจเย็น เป็นของร้อยเวรนะครับตอนนี้
ใช่ไหมมาหาเลย โทรเลย ลงไปบ้านยังลงไป เนี่ยลงไป โทรยังเนี่ย ลงไปลงไป ยังบ่ทันโทรอยู่ลงมา
ทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ อ่า เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็ขอดูใบขับขี่ก่อนว่ามีใบขับขี่ขับรถโดยได้รับอนุญาตไหม
ครับผม ครับ
สองที่เรียกตรวจเพราะว่ารถ